สนับสนุนโดย สดชื่น ขั้นเทพ เครื่องดื่มเอ็มสตรอม แกรนยูลงทุนก็ life อยู่อาศัยก็ love ยาบรรเทาหวัดทิฟฟี่ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผมวีระ ธีรภัทรพร้อมด้วยทีมงาน NOW26 ขณะนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว ตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคม ที่ผ่านมา แล้วก็เชื่อว่าฤดูฝนจะดำเนินไปจนถึงประมาณกลางเดือนตุลาคม แต่ว่าฝนจะตกมากตกน้อยยังไงก็เดี๋ยวค่อยๆติดตามกัน ส่วนเรื่องที่จะคุยเป็นเรื่องหัวข้อหลักๆในช่วงที่2ช่วงที่3วันนี้ พอดีมีตัวเลข หนี้สาธารณะ ซึ่ง ยอดคงค้างทะลุ6 ล้านล้านบาท นี่เป็นตัวเลขมหัศจรรย์ที่ผมเพิ่งเคยเห็น นะที่จริงมันก็ ขึ้นมาโดยตลอดล่ะ แต่เดี๋ยวจะแยกแยะให้ดูว่ามันอะไรยังไงกัน เอาข้อเท็จจริงไปไม่ต้องไปตื่นเต้นตกใจอะไรกันมากมาย แต่สำหรับเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับที่จริงผมต้องบอกว่าเมื่อครบ2 ปีของการทำรัฐประหารเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ผู้คนจะแสดงความเห็นคล้ายๆกันว่า เศรษฐกิจไม่ค่อยดี บางคนก็พูดไกลไปว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยโตต่ำกว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนอันนี้เดือดร้อน เดือดร้อนใคร เดือดร้อนทางกระทรวงการคลังนี่ล่าสุดท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านต้องออกมาบอกว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้เริ่มปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องไตรมาสแรกที่เราทราบกันขยายตัว 3.2 ถือว่าขยายตัวได้ดีที่สุดในกลุ่มอาเซียน 6 อาเซียนมี 10 แต่เราเกาะประเทศ 6 ประเทศที่เรียกว่าอาเซียน 6 เนี่ยก็คือ ไทยมาเลเซียสิงคโปร์อินโดฟิลิปปินส์บรูไน นะ แต่ว่า คืออันนี้เป็นการอธิบายว่ามันไม่แย่อย่างที่ท่านว่ากันประมาณนั้น เช่น เรื่องการส่งออก ของเราขยายตัว 0.9% ในรอบ 4 เดือนก็บอกว่าดีกว่าบรูไนอินโดนีเซียสิงคโปร์นะนักท่องเที่ยวมามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจไทยจริงๆแล้วนะเมื่อ ปี 58 ขยายตัวร้อยละ 2.8 แม้ว่าปี 57 จะขยายตัวร้อยละ 0.8 แต่ปีนี้ก็น่าจะประมาณ 3 กว่าประมาณนี้ประเด็นก็คือว่าเวลาเราดูโปรไฟล์ใหญ่ ในกลุ่มประเทศในเอเชียแปซิฟิกไม่ว่าจะเป็น ADB เป็น World Bank เนี่ยอัตราการขยายตัวของเราเนี่ยจะต่ำกว่าเฉลี่ย คือมันมีประเทศที่ขยายตัวต่ำกว่าเราจริง แล้วมันก็มีประเทศที่ขยายตัวสูงกว่าเราจริง อัตราเฉลี่ยของทั้งภูมิภาคสูงกว่าอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยจริง แต่ว่าไม่ใช่ว่าแย่ที่สุด แล้วก็ต้องดูหลายๆตัวประกอบกันนะอันนี้ก็เข้าใจนะว่ารัฐบาลก็ต้องออกมาชี้แจงอะไรต่ออะไรว่าไม่ใช่แย่ที่สุดในอาเซียน ประมาณนี้นะดีกับประเทศนี้นัดนี้ดีกับประเทศนี้นิดนึงตรงนั้นดีกับประเทศนี้หน่อยนึงตรงนู้นแต่ว่าไอ้ที่แย่กับประเทศตรงนั้นอันนั้นไม่ค่อยพูดอันนี้ก็ธรรมดานะ เรื่องเศรษฐกิจก็มีหลากหลายมิติในการจะหยิบยืมข้อมูลมาทำแหละนะครับ คราวนี้เรื่องถัดไปเนี่ยที่จริงมันเป็นเรื่องที่ผมอยากจะต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ท่าน เวลาไปซื้อทองเนี่ยมันจะแปลกอย่างหนึ่งนะ ร้านทองนี่เป็นการขายของที่ไม่มีใบเสร็จ เอาเงินสดไปเอาทองมานี่เราพูดถึงซื้อทองรูปพรรณทองคำแท่งที่ร้านทองนะ แล้วที่สำคัญที่ท่านอาจจะไม่ทราบก็คือว่า ผู้ประกอบการร้านทองเนี่ยเขาจดทะเบียนเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่เป็นนิติบุคคลไม่ได้ทำเป็นรูปห้างหุ้นส่วนไม่ได้ทำเป็นบริษัทจำกัด เขาไม่ได้เข้าสู่ระบบภาษีอะไรกันแบบครบถ้วนเรียบร้อย มันผลก็คือว่า มูลค่าทองจริงที่รายงานโดย ผู้ประกอบการร้านค้าทองเนี่ย มันประมาณสักครึ่งหนึ่งของทั้งหมด ร้านค้าทองที่มีประมาณ 7,000 กว่าแห่งเนี่ย บอกว่าตัวเองมีรายได้จากการขายทองเนี่ยประมาณ 2-3 ล้าน 2-3 แสนล้าน แต่ทางกรมสรรพากรมองว่ามันน่าจะประมาณ 4-5 แสนล้านนี่กรมสรรพากรก็บอกอ้าวต่อไปเนี่ยมาเข้าระบบเถอะ นะอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็การคิดค่าใช้จ่ายเรื่องการเสียภาษีกำไรเรื่องการออกใบภาษีมูลค่าปงมูลค่าเพิ่มอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีอีกอันหนึ่งตอนนี้จะเป็นเรื่องแรงแล้ว ทางกระทรวงทางกรมสรรพากรบอกว่าต่อไปใครมีรายได้เกิน10 ล้านแล้วไม่บันทึกบัญชีนี่จะเข้าข่ายฟอกเงินอาจจะนำไปสู่การยึดทรัพย์ตรวจสอบอะไรนะอันนี้ก็ต้องระวังกันก็ไว้แล้วกัน เนื่องกัน ท่านเคยไปต่างประเทศใช่ไหมครับ เวลาไปต่างประเทศเนี่ยถ้าเราไปซื้อสินค้าตามร้านขายสินค้าเนี่ยที่เขาบอกว่าเอาไปสามารถไปทำ tax refund ได้ นักท่องเที่ยวอ่ะ แต่บ้านเราสังเกตดูว่าผู้ประกอบการที่บอกว่าซื้อร้านผมแล้วผมจะออกใบคืนภาษีให้อะไรให้ไม่ค่อยมีนะ เหตุผลหนึ่งก็เพราะว่างานนี้มันต้องไปจดทะเบียน อันที่สองคือมันมีข้อจำกัดเรื่องทุนจดทะเบียนของบริษัทกิจการนั้นซึ่งกรมสรรพากรแล้วก็กรมศุลกากรเนี่ยตั้งเป็นเกณฑ์ไว้ต่อไปจะเปลี่ยนละ ล่าสุดทางกรมสรรพากรบอกว่าจะเปลี่ยนเกณฑ์สำหรับคนที่ขายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เรียกว่า VAT Refund for Tourists เนี่ยเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศนั่นแหละไปขอคืนภาษีที่สนามบินประมาณนั้นแหละคล้ายๆกัน ซึ่งตรงนี้กำลังแก้ไขแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการที่ขายของให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยมาขึ้นทะเบียนแล้วก็จะได้ออกแบบกับภาษีแล้วก็สามารถจะคืนเงินจากกรมสรรพากรกระทบยอดกันแล้วนักท่องเที่ยวก็ไปเอาเงินที่ปลายทางที่สถานที่กรมสรรพากรที่สนามบินน่ะที่แวตคืนเงินเนี่ยซึ่งปกติถ้าเกิดเข้าไปซื้อในร้าน duty shop duty free shop ในห้างสรรพสินค้าในเมืองมีบ้างแต่ว่าไม่ใช่เป็นทั่วไปซึ่งอันนี้ถ้าเกิดแก้ไขแล้วเชื่อว่าจะทำให้การค้าสำหรับคนที่ต้องการขายของให้นักท่องเที่ยวแล้วมีเรื่องของ tax refund เข้ามาเป็นแรงจูงใจเหมือนเราไปต่างประเทศก็จะอย่างเราไปซื้อนาฬิกามันจะมี tax refund นะ ส่วนคนที่อายุเยอะๆนี่ทาง กองทุนการออมแห่งชาตินะกอชนี่ก็ออกมาความมือเรียกมา สมัครมาสมัครมาสมัครอายุเกิน60ก็ยังสมัครได้แต่ต้องสมัครภายในวันที่25กันยายนนี้นะแล้วก็กระตุ้นให้คนที่อายุตั้งแต่50เนี่ยมาสมัคร จะได้ออมเป็น10ปีจะได้มีเงินเก็บสักส่วนหนึ่งคือถ้าเกิดโดยหลักคิดเนี่ยผมเห็นด้วย คือผู้ออมใส่เงินส่วนหนึ่ง รัฐบาลก็ใส่เงินมาให้ส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มากมายอะไรนะแต่ก็ดีกับไม่มีช่องทางนี้เลยคล้ายๆกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบริษัทเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจคล้ายๆกับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกลางหรือว่ากบขเนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็นของคนทั่วๆไปที่ไม่มีอาชีพไม่ได้อยู่ในกองทุนนั้นกองทุนนี้เข้ามาเป็นสมาชิก มันอาจจะไม่ได้เงินมากจากรัฐบาลเพราะเขามีอั้นว่าได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องถือว่า ได้เงิน ถ้าเกิดว่าท่านเป็นคนมีรายได้น้อยแล้วก็ไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนประกันสังคมไม่ได้เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรต่ออะไรพวกนี้ถ้าจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ก็ลองไปทำดู ถ้าลองติดต่อธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยนะซึ่งขณะนี้ก็ต้องบอกว่าคือมันจะเป็นการออมต่อเนื่องประมาณสัก10 ปีเราใส่เงินเข้าไปส่วนหนึ่ง เขาก็ใส่เงินให้เขามาส่วนหนึ่งรัฐบาลแล้วพอถึงครบอายุเราก็เอามาทั้งก้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของการใช้ไฟใช้เฟยนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ประหลาดใจผมต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งมันร้อนตับแลบ นะเอาเรื่องน้ำมันก่อนเรื่องการใช้เรื่องใช้ไฟฟ้านี่เราใช้เนี่ยโอ้ ไตรมาสแรกนี่ขึ้นมาประมาณสัก 6% นะแล้วก็มีการพีคนะพีคถึง 29,407 เมกะวัตต์เนี่ยนะแต่ว่าในแง่ของการใช้น้ำมันนี่ก็เพิ่มขึ้นนะแต่น่าสนใจน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นประมาณ 6% น้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้นประมาณ 12% อันนี้เพราะราคามันลงเราก็ใช้เยอะ แต่ LPG นี่ใช้ลดลงนะ ราคาก็ลดลงด้วยนะ LPG นี่ลดลงมาประมาณกิโลละ3 บาทนะ NGV ก็ใช้ลดลงเพราะส่วนหนึ่งเพราะว่าไอ้คนที่เคยใช้ LPG ก็กลับไปเติมน้ำมันเดิมเพราะว่าราคามันถัวๆแล้วมันใกล้เคียงกันนะต่อไปในอนาคตก็จะต้องเป็นยังไงก็ต้องว่ากันแหละนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้าย นะ ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวอันนี้ก็เป็นจุดแข็งของ การฟื้นตัวหรือว่าการประคับประคองเศรษฐกิจไทยในช่วงนี้ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาเนี่ยคุณกอบการก็บอกว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยมีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ย 680,000 ล้าน 16% เพิ่มขึ้น มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 464,000 ล้าน 20% เพิ่มขึ้น นักท่องเที่ยวไทยที่เที่ยวไทยเองจ่ายเงินเองในประเทศก็ประมาณ 200,000 กว่าล้าน ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าไตรมาสที่1เป็นอย่างนั้นส่วนไตรมาสที่2เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีการขยายตัวต่อเนื่อง นะ นักท่องเที่ยวจีนแม้ว่าขณะนี้ อัตราการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวจีนที่มาไทยจะเริ่มชะลอตัวลงก็จริงนะแต่ก็ยังถือว่ามาเยอะ แล้วคาดว่าในไตรมาสที่2จะมีนักท่องเที่ยวจีนมาประมาณสัก2 ล้านกว่าคน เขาไปที่ไหนก็จะเกิดการจับจ่ายใช้สอยนะก็จะเกิดประโยชน์กับคนที่เกี่ยวข้องนะ ทางตรงก่อนแล้วจากตรงนี้มันถึงไปเข้าไปในระบบเศรษฐกิจอีกทีนึงอ่ะก็ประมาณนี้อัปเดตข้อมูลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะคุยเรื่องของหนี้สาธารณะ นะมันกระโดดมา6 ล้านล้านบาทนี้ต้องคุยหน่อยนะ เดี๋ยวคนไปตีความแล้วทำให้ท่านตกใจรัฐบาลถังแตกประเทศหนี้สินท่วมหัวอะไรประมาณนั้น ไม่จริง แต่ว่ายังไงค่อยว่ากันช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย เครื่องปรับอากาศไฮเออร์ รุ่น Ultimate Cool เย็นฉับไว อุณหภูมิลดลง 4 องศาภายใน 1 นาที 3K Active Hybrid ชาร์จหรือใช้ไฟขนาดไหนก็หายห่วง 3K แบตเตอรี่ คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรล จากสามแม่ครัว
เข้าช่วงที่2ของ Money Go Round นะครับวันนี้บอกกับคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้ว่าจะคุยเรื่อง หนี้สาธารณะ ประเด็นที่ทำให้ต้องคุยเรื่องนี้เพราะว่าวันนี้ ทาง สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเนี่ย เขาแจ้งตัวเลขว่าณ สิ้นเดือนมีนาคม ไตรมาสแรกของปี 2559 หรือไตรมาสที่2ของปีงบประมาณรายจ่ายปี 2559 เนี่ย ยอดคงค้างของหนี้สาธารณะประเทศไทย คือ 6,013,649 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 44.03 เมื่อเทียบกับ GDP ขึ้นมาจากเดือนกุมภา 7,862 ล้านบาทนะอันนี้ต้องเอาตัวเลขคงค้างก่อนนะครับ ถ้าถามผม ตัวเลขคงค้าง6ล้านล้านเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขใหม่นะ เป็นยอดที่ทะลุขึ้นมาจาก5ล้านกว่าๆที่เราพูดก่อนหน้านี้ แต่ว่าต้องเข้าใจให้ตรงกันว่าเรื่องหนี้สาธารณะเนี่ยมันมีนิยามของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ถ้านิยามเหมือนกันเอามาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้แต่ถ้านิยามต่างกันเอามาเทียบกันแล้วเดี๋ยวงง นะของเราเนี่ยเราถือว่ามีหนี้3ก้อน ก้อนที่1คือหนี้ของรัฐบาลกู้ตรง อย่างเช่นตอนนี้กำลังออกพันธบัตรออมทรัพย์ขายประชาชนเนี่ยก็เป็นการกู้ตรงกู้ตรงเท่าไหร่ 4,431,683 ล้านบาท อันที่สอง เป็นหนี้ของรัฐวิสาหกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน 1,039,910 ล้านบาท ก็พวกที่รฟม.การรถไฟขสมก.การรถไฟแห่งประเทศไทยอะไรที่ไม่ใช่รัฐวิสาหกิจที่เป็นสถาบันการเงินถ้าไปก่อนนี้ จัดเข้าเป็นหนี้สาธารณะ ก้อนที่3หนี้รัฐวิสาหกิจที่เป็นสถาบันการเงิน เฉพาะส่วนที่ขอให้กระทรวงการคลังค้ำประกันให้อันนี้มีประมาณ 500,000 กว่าล้าน ที่จริงก่อนหน้านี้มันยังมีหนี้ก้อนหนึ่งแต่เราตัดออกไปแล้ว คือหนี้ของกองทุนเพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินตอนนี้กระทรวงการคลังเนี่ยไม่ใช่ตอนนี้ทำไป 2-3 ปีแล้วถีบออกไปอยู่ที่ <laughs> ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่งั้นเนี่ยมันจะจัดระบบลำบาก นะ สุดท้ายก็เป็นหนี้ของรัฐหน่วยงานของรัฐที่อาจจะมีปัญหาอะไรซึ่งยอดมันนิดหน่อย อันนี้คือนิยามของประเทศไทย คำถามก็คือว่าณยอดคงค้างขณะนี้6ล้านล้านบาทประมาณ44%เมื่อเทียบกับ GDP ในช่วงเดียวกันเนี่ย มันหนักหนาสาหัสไหมผมก็ต้องบอกกับท่านว่าไม่หนักหนาสาหัส คือถ้าเกิดว่าเราเอาเกณฑ์มาตรฐานนะ ว่าหนี้สาธารณะเนี่ย สำหรับประเทศที่นิยามคล้ายๆกับเราเนี่ย คืออย่าให้มันทะลุปูดปาดไปแบบประเภท 60-70% เมื่อเทียบกับ GDP ผมคิดว่าเรารักษาระดับเนี่ยไม่ให้เกิน 50% ของ GDP มาได้โดยตลอดแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นไอ้ตัวบนน่ะนะยอดคงค้างเศรษฐกิจมันโตมันก็ขยับขึ้นไปด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่ยอดคงค้างเพิ่มขึ้นแล้วเศรษฐกิจหดตัวสิอันนี้เรื่องใหญ่ นะเพราะว่าตัวหนี้สาธารณะเนี่ย มันเป็นการสะท้อนฐานะการคลัง ของรัฐบาล แล้วก็ของประเทศโดยอ้อมแล้วมันจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เครดิตเรตติ้งของประเทศไทยด้วย พร้อมๆกันกับเรื่องตัวเลขหนี้สาธารณะเนี่ย มันก็มีเรื่องของการจัดอันดับซึ่งผมว่าเอาไปคุยตอนท้ายให้เนื่องกันไปดีกว่าแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ
ไทยประกันชีวิต ท่อ PVC ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา ยูโรเค้กอร่อย ทุกที่ทุกเวลา
เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round ยังคุยเรื่องหนี้สาธารณะอยู่ คือนอกจากตัวเลขยอดคงค้างแล้วเนี่ยมันมีวิธีดูที่จะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาหรือไม่เนี่ยอีกสองอย่าง อันที่หนึ่งก็คือดูว่า เจ้าหนี้ หรือการก่อหนี้เนี่ยมันเป็นเงินบาทเป็นเงินตราต่างประเทศอ้าวลองดูโปรไฟล์ ถ้าดูโปรไฟล์แล้วท่านจะสบายใจมากเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเป็นหนี้เงินบาท 94% 5,659,858 ล้านคือกู้เป็นเงินบาทใช้เป็นเงินบาท เป็นหนี้ต่างประเทศมีประมาณ 300,000 กว่าล้าน 350,000 ล้านถ้าคิดเป็น หนี้ต่างประเทศที่ต้องหาเงินตราต่างประเทศไปใช้เขาก็ประมาณ10,000 กว่าล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐซึ่งเราก็มีรายได้เป็นเงินตราต่างประเทศก็สามารถ หรือจะดูว่ามันเป็นกู้สั้นกู้ยาว หนี้ถ้าเป็นระยะสั้นมากไม่ดีอันนี้เราสบายใจเพราะว่าหนี้ที่เป็นระยะสั้นคือครบกำหนดเนี่ยมัน 13% แต่ยาวเนี่ยต้อง 86% ใช่ไหมเพราะฉะนั้น คือหนี้สั้นก็คนทวงก็จะครบกำหนดไง แต่ถ้าหนี้ยาวก็ไม่มีปัญหานะครับหนี้ยาวก็สบายๆใช้เมื่อไหร่ก็ได้มีระยะเวลาทอดออกไป duration มันก็ยาวขึ้น ไอการที่ดูเรื่องหนี้เนี่ยมันจะนำมาสู่เรื่องการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่จริงประเทศไทยต้องบอกกับท่านนะครับว่าเรา จัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ย เต็มที่อยู่แถวเนี้ยแม้แต่ล่าสุดที่จัดโดย RNI เนี่ยนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะเหมือนกับ Standard and Poor เหมือนกับ Moody's เนี่ยคือตราสารหนี้ของรัฐบาลที่เป็นเงินตราต่างประเทศเนี่ยยังอยู่ที่ตอง B บวก และ outlook เป็น negative ถ้าเป็นเงินบาทเนี่ย A ลบไม่มีปัญหา A ลบนี่ถือว่าดีมากนะแล้วนี่รัฐบาลเป็นหนี้เงินกู้ต่างประเทศระยะสั้นก็ A ลบ2แต่ว่าประเด็นของไอ้เรื่องหนี้ไอ้เรื่องการจัดอันดับความน่าเชื่อถือเนี่ยคือเราอะติดลมอยู่ตรงนี้นานมาก ยังไม่ไปไหนแนวโน้มก็ยังเป็นแบบ stable บ้างเป็นแนวโน้มแบบ negative บ้างก็จะพูดกันถึงเรื่องปัญหาการเมือง ปัญหาเรื่องการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเรื่องการลงทุนที่ยังจะต้องเดินหน้าต่อไป แต่ถ้าเกิดเขาเปลี่ยน outlook เราเนี่ยโอเคแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ ก็ ต่อเนื่องกับเรื่องหนี้สาธารณะส่วนตลาดหุ้นผมเข้าใจว่ายังลงต่อนะวันนี้ลงนิดหน่อยเมื่อวาน วันพฤหัสเนี่ย 1,385 ตอนนี้เหลือ 1,381 ลงมา 4 จุดซื้อขายเบาบาง 36,000 ล้านหุ้นที่ซื้อขายแยกรายกลุ่ม <coughs> วันนี้ซื้อสุทธิก็เป็นนักทุนต่างชาติกับบุคคลธรรมดา5หุ้นที่ซื้อขายมาก ก็กระจายกันไปแอดวานซ์ขึ้นก็ลงแล้วปตท.ก็ยังลงต่อ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยก็ลง AOT ปรับขึ้นอันนี้ยังไม่มีอะไรสำคัญนะครับก็ว่ากันต่อ นะว่าการซื้อขายจะเป็นแบบไหนยังไง แต่ว่าวันนี้ Money Go Round ผมวีระ ธีรภัทร ทีมงานนาว26ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้ 17:30 น.พรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ